คุณมาครับ เหตุผลที่เราต้องยื่นถวายฎีกากับในหลวงเนี่ยแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของกฎหมายพรบฮัจญ์พรบอิสลามพรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกเนี่ย คุณมาเห็นด้วยไหมครับว่าจำเป็นต้องยื่นถวายฎีกากับพระองค์ท่านเพราะว่ากฎหมายพวกนี้ มันทำให้คนไทย พุทธส่วนใหญ่ประเทศเดือดร้อน แล้วเราไปยื่นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่หน่วยงานข้าราชการภาค หน่วยงานข้าราชการประจำหน่วยงานข้าราชการการเมืองไปหมดแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีการทำอะไรเลย เราจึงจำเป็นต้องพึ่งพระองค์ท่าน เห็นด้วยไหมครับ เชิญฮะ
ค่ะเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะยิ่งกฎหมายที่ผอดีถามเกี่ยวกับครอบครัวและมรดกที่เขาจะออกมาเนี่ยนะคะ คือเราก็ไปยื่นคัดค้านเพราะว่าเราไม่เห็นด้วยอะค่ะกฎหมายแบบนี้มันเน้นเอาเปรียบผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะผอดีคะมันเป็นเรื่องครอบครัวที่แบบ เอาศาสนามาอ้างอะค่ะแล้วก็เป็นการเอาเปรียบผู้หญิงมากๆเลยผู้ชายสามารถที่จะแต่งงานกับผู้หญิงได้ถึง4 คนนะคะในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยต้องยอมจำนนทุกอย่างเลยอะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาอะไรก็จะต้องเอามากำหนดเป็นข้อกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะภรรยาจะต้องมีหน้าที่คอยเล้าลมเอาอกเอาใจสามีนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าภรรยาไม่พอใจอยากจะเลิกกับสามีภรรยาก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าเกิดสามีทำอะไรไม่ดีเราอยากจะเลิกกับเขาเราก็ไม่มีสิทธิ์คนที่จะหย่าได้นี่ก็คือแล้วแต่ฝ่ายชายเท่านั้นนะคะผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการที่เอาเปรียบผู้หญิงมากๆนะคะแล้วมันก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องมรดกเรื่องอะไรอีกนะคะมัน แต่ละอย่างอ่ะบางทีอ่ะกฎหมายมันคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาบัญญัติขนาดนี้ค่ะกำหนด แบ่งคิวกันนอนกับผู้ชายกับสามีอย่างเงี้ยลำดับคิวกันคืนนี้นอนกับคนนั้นคนนี้อันเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องในความรู้สึกของเราอ่ะเราคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมากำหนดอะไรขนาดนี้เลยเขาก็พยายามที่จะเอามาเป็นกฎหมายหมดทุกอย่างแม้แต่กระทั่งเรื่องมรดกก็หาความยุติธรรมเท่าเทียมกันไม่ได้นะคะมรดกนี่ก็เอาเปรียบอย่างถ้าเกิดเราเป็นคนพุทธแต่เราไปเข้าอิสลามเนี่ยทรัพย์สินอะไรก็จะต้องเป็นอิสลามหมดเลยแล้วถ้าเกิดเรามีลูกมา ลูกติดของเราที่อยู่กับคนพุทธก็จะไม่ได้มรดกเลยอย่างเงี้ยมันจะได้แต่กับลูกที่ลูกใหม่ที่เป็นอิสลามเท่านั้นอันนี้คือเท่ากับว่าทรัพย์สินอะไรของเรานี่จะต้องไปอยู่กับอิสลามหมดเลยอะค่ะคนที่ลูกที่เกิดจากคนพุทธก็หมดสิทธิ์ไม่ได้อะไรเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการเอารัดเอาเปรียบอีกมันไม่มีความยุติธรรมเสมอภาคเท่าเทียมแล้วเขาก็จะออกกฎหมายกำหนดอะไรมาก็จะเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยอะค่ะแล้ว มันไม่มีการอะไรที่จะปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้นมาเลยนะคะอันนี้มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขาที่เขาต้องการที่จะมาอยู่เหนือคนพุทธหรือเปล่าคะผอดี
ใช่ครับเหนือครับ
ทางรอดของสังคมไทยเราอะนะคะอยู่ที่การเรียนรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกมุสลิมและนักการเมืองเนี่ยค่ะพวกสสสวข้าราชการไทยนะคะพวกนี้ค่ะเขามีศีลธรรมไหมคะศีลธรรมคือการรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดนะคะโดยมีที่มาจากสภาพแวดล้อมสังคมการอบรมสั่งสอนนะคะศาสนาน่าจะสอนให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขและสันตินะคะสอนให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะสอนให้คนเป็นคนดีนะคะแต่ว่า คำสอนของพวกมุสลิมพวกอิสลามนะคะเขามีคำสอนที่มันลึกล้ำมากเหลือเกินนะคะคำสอนของเขาอะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการปิดบังการบิดเบือนหรือว่าเป็นคำสอนที่ด่าคนที่ไม่อวยอิสลามว่าเป็นพวก โลกอิสลามโมโทเปียค่ะคือโลกหวาดกลัวอิสลามซึ่งไม่มองด้วยตัวเองว่าการกระทำต่างๆเนี่ยที่อิสลามทำเนี่ยมันทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเขารังเกียจนะคะเขารังเกียจแล้วเขาก็ไม่ชอบพวกอิสลามเนี่ยแล้วทำให้เขาถูกต่อต้านด้วยจากคนไม่ว่าจากคนไทยหรือว่าจากคนทั้งโลกอะค่ะพอมาเห็นพฤติกรรมของพวกอิสลามที่ทำแบบนี้แล้วอะมันก็เป็นธรรมดาอยู่เองอะนะคะที่เขาจะอยู่ร่วมกับใครไม่ได้อะใครๆเขาก็รังเกียจนะคะแบบนี้แล้วเวลาเราไปยื่นเรื่องไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานจากกระทรวงอะไรต่างๆจากรัฐมนตรีอะไรเขาก็ไม่ได้มา สนใจไม่ได้มาพิจารณาอะไรให้เรามีแต่โยนเรื่องกันไปโยนเรื่องกันมาอย่างนี้นะคะนักการเมืองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ทั้งๆที่เรื่องนี้มันคืออีกหนึ่งเรื่องของต้นตอต้นเหตุของปัญหานะคะที่ทำให้คนไทยมีปัญหากันนะคะทำให้คนไทยแตกแยกกันด้วยค่ะ อันนี้ก็คือมันจึงเป็นความจำเป็นนะคะที่เราอ่ะเหมือนกับว่าเราหมดที่พึ่งแล้วอะค่ะเราพึ่งใครไม่ได้แล้วหน่วยงานหน่วยราชการอะไรก็พึ่งไม่ได้แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งนั้นเลยอะค่ะ เราพึ่งใครไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะผอดีคะ คือ คนที่พึ่งที่สุดท้ายของเราอะค่ะผอดีคะ
ครับผม
ในเมื่อนักการเมืองเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองสื่อมวลชนก็ไม่ช่วยไม่ทำหน้าที่นะคะ แล้วอิสลามก็ลุกคืบเข้ามาไม่รู้จักพอเลยอะ